สบายดียามแลงเนาะเพื่อนๆ มื้อนี้นะ มื้อนี้เป็นแลงวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ยามมื้อนี้เฮาพามาเบิ่งบักหุ่งอีก เก็บบักหุ่งยามนี้มันสุกไวๆ เด้ อากาศมันฮ้อนเนาะ มันก็จะสุกไว เฮาห่อไว้ให้มันหน่วยงามเนาะ อันนี้เคล็ดบ่ลับบ้านสวน <laughs> บ้านสวนเฮา เป็นจั่งซี้เด้อนี่ เฮาจะได้ห่อไว้เนาะ มันจะหน่วยงาม มันจะเหลืองงาม มันจะหน่วยเหลืองงามสิ คันถ้ามันสุก อันนี้สูตรแต่แม่พ่อบอกมาเนาะ จิปิดออกก่อน ปิดหน่วยสุกออก ได้กินเรื่อยๆ ช่วงนี้นะ บ้านสวนเฮาหมากหุ่งสุกเรื่อยๆ สุกคาต้นเลย แต่ว่าสุกคาต้นนี่ยังแข็งอยู่เด้นี่ นี่ เก็บกินสดๆ โลด นี่เก็บหมากหุ่ง นี่หน่วยสุกไวก็จะโลดจะโยดไวเด้ นี่ นี่กิ เห็นบ่ นี่ อันนี้เห็นบ่ มันสุก เฮานานเก็บโพด แล้วเฮาก็ห่อไว้คืน แล้วเฮาก็ห่อไว้คืนแบบนี้ นั่น เฮ็ดให้หมากหุ่งสุกหน่วยงามแด่ แล้วก็เฮ็ดให้คนขี้ลักบ่เห็นเนาะ มันบ่เป็นล่อตาล่อใจปานใด มันจะเป็นแบบนี้ มื้อแลงมาเฮาก็จะมาเลาะ มันจะสุกไว บักหุ่งยามนี้นะ มันฮ้อน อากาศเริ่มฮ้อนแล้ว หมากละมุดเฮานี่ก็เริ่มหมดแล้ว นี่ นี่ก็ยังบ่หลายละ บางต้นก็ถือว่าเบิดละ อันนี้เลาะสวนยามแลงเนาะ เลาะสวนยามแลง เบิ่งผลปลูกเฮาสิแหละ เลาะเก็บบักหุ่งเบิ่งก่อน ยามมื้อแลงแต่ละมื้อเฮาก็มาพีเบิ่งว่าหน่วยใดมันสุก ต้นนี้สุกบ่ ต้นนี้ ต้นนี้ยังบ่สุก นี่ ต้นนี้ก็สุก ต้นนี้ก็สุกแล้ว เฮาก็เก็บเอาออก เก็บออก เอาไปบ่มไว้ซะก่อนซะ อันนี้ ย้านคนขี้ลักเห็น <laughs> ย้านคนขี้ลักปิดก่อน อุ้ยตาย เอ้า <laughs> เฮาก็ปิดเอาแต่อันนี้ อันนี้เฮาก็จ่งไว้ มื้ออื่นก็สุกอีกแล้วนะ มื้ออื่นก็สุกอีกแล้ว ในเหลืองๆ นี่ ปิดเอาแล้วเฮาก็ห่อไว้คืนเนาะ เฮาจะห่อไว้คืน อันนี้เคล็ดลับอยู่สวนเฮาก็เฮ็ดแบบนี้แหละ ห่อเมี้ยน ถ้าเฮาจะกินสุกเฮาก็จะห่อเมี้ยน ให้มันหน่วยงาม ให้มันหน่วยงาม เป็นตาทรงแซ่บดี ตายแล้วละมื้อนี้นะ นี่ อันนี้ผลปลูกเฮาเด้อ นี่นะ เห็นบ่นี่ สุกคาต้นเหลืองๆ เลย เหลืองๆ เลย โอเค โอเค เห็นบ่นี่ อันนี้ยามมื้อแลง นี่ ยามมื้อแลงวันอาทิตย์ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ ในสวนเฮา